สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะขออนุญาตมาแนะนำวิธีการช่วยเหลือเพื่อจะนำทางคนตาบอดที่ถูกต้องนะคะ คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยค่ะ เวลาเดินทางเนาะปอมก็จะเจอคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นความช่วยเหลือแบบที่คือเขาอยากช่วย แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันผิดวิธี แล้วก็บางทีอาจจะทำให้เกิดอันตรายซึ่งกันและกันได้นะคะ ก็อย่างวันนี้นะคะ เดินลงรถนะคะกำลังจะเดินจากรถที่ลงเนี่ยไปขึ้นรถไฟฟ้านะคะ ก็ตรงนั้นก็เป็นฟุตบาท แล้วก็มีคนขายของ มีวินมอเตอร์ไซค์ มีคนอยู่ละแวกนั้นเยอะๆนะคะ ก็เดินเดินอยู่เขาก็มาถึงก็ยกไม้เท้าขึ้นเลยค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่เจอบ่อยมากนะคะ ก็เข้าใจได้นะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่าในสังคมไทยเราอาจจะรู้สึกว่า ถ้าจะไปถึงไม้ถึงเนื้อถึงตัวมันอาจจะไม่เหมาะอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยยกไม้เท้านะคะ แล้วก็นำทาง นะคะ โดยที่คนนำก็อยู่ข้างหน้า แต่ว่าไม้เท้าเราก็ถูกยกขึ้นทั้งที่จริงๆแล้วไม้เท้าเนี่ยควรจะแตะพื้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนตาของเราที่อยู่ที่พื้นดูว่าพื้นข้างหน้าที่เรากำลังจะเดินไปมันเป็นยังไงเรียบขรุขระหรือมีอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เคยเดินเดินอยู่นะคะ บนสกายวอล์ก BTS เนี่ยแหละค่ะ ก็มีคนมาข้างหลังแล้วก็คว้ามือค่ะ เพื่อจะจับมือแล้วก็นำทางเรานะคะ แต่เราก็ตกใจนะคะ ลองนึกถึงว่าถ้าคุณเดินเดินอยู่แล้วมีคนมาจับมือจากข้างหลังเนี้ยนะคะ เราก็สะบัดค่ะ ซึ่งเขาก็บอกเอาตกใจเราบอกเอาก็ใช่นะคะ ตกใจค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าอันเนี้ยค่ะ ก็จะอยากขอแนะนำว่าวิธีการนะคะ ถ้าสมมติเราเจอคนตาบอดนะคะ เดินทางอยู่แล้วเราอยากจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือนำทางเขาอะนะคะ ก็เข้าไปทักทายถามนะคะว่า มีอะไรให้ช่วยไหม อยากให้ช่วยนำทางหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเขาบอกว่าอยากให้ช่วยนำทางอะไรเงี้ยนะคะ ก็เราก็ยื่นข้อศอกค่ะ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ถามเขานะคะ แต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นข้างขวาของเรานะคะ ให้คนตาบอดจับค่ะ ซึ่งคนตาบอดที่ได้รับการฝึกอบรมเนี่ยแล้วนะคะ เขาก็จะจับที่บริเวณเหนือข้อศอกของเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะให้คนนำทางเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วก็อยู่ข้างหน้าของพวกเราคนตาบอดประมาณครึ่งก้าวค่ะ แล้วเราก็พาเดินไปเลยนะคะ เดินแบบสบายๆ ไม่ต้องเกร็งนะคะ คนตาบอดเองก็จะเดินตามนะคะ พอเราขึ้นหรือเราจะลงอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะ หยุด pause นิดนึงนะคะ ก่อนขึ้นหรือลงบันไดแล้วบอกว่าขึ้นหรือลงอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยคนตาดีมองเห็นใช่ไหมคะ บางทีเดินลงบันไดเดินขึ้นบันไดไปเลย โดยที่ไม่ได้หยุดนิดนึง บางคนคนตาบอดบางคนเนี่ยตัวปอมเองก็ อาจจะสะดุดนะคะ ถ้าเกิดเผอิญไม่ได้ใช้ไม้เท้าแตะไปข้างหน้าไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ย วิธีก็คือเราเดินไปข้างหน้าเดินธรรมดาสบายๆ ปล่อยแขนสบายๆนะคะ แล้วก็ ก่อนขึ้นลงตรงไหนก็พอสนิดนึงแล้วบอกว่าขึ้นหรือลงนะคะ แล้วถ้าเป็นบันไดอะไรก็บอกได้นะคะ ส่วนใหญ่หลายคนก็จะมานับก้าวนะคะ แต่ถ้าก้าวมันเยอะๆ หมายว่ากี่ขั้นกี่ขั้นนะ ก็ไม่จำเป็นต้องบอกขนาดนั้นก็ได้นะคะ ก็เราก็เดินไป ซึ่งคนตาบอดที่จับข้อศอกข้างหลังเราอะค่ะ เดินตามหลังเราเนี่ย เขาก็จะรู้อยู่ค่ะ เวลาข้อศอกมันเปลี่ยนระดับขึ้นหรือลงนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ในการที่จะช่วยเหลือและนำทางคนตาบอดที่ถูกวิธีค่ะ ค่ะก็อยากจะขออนุญาตแนะนำฝากไว้ประมาณนี้เนาะเผื่อคราวหน้าเรามีโอกาสเจอคนตาบอดระหว่างทางก็สามารถเข้าไปให้ความช่วยเหลือที่ถูกต้องได้ค่ะแล้วก็ปลอดภัยทั้งเราและคนตาบอดด้วยขอบคุณค่ะ